สีฟ้าชมพูช่วยเชิดชูให้ดูเด่น สมกับเป็นสถาบันอันมีค่า เป็นแหล่งรวมความเพียรเรียนวิชา แต่นานมาเราเก่งกล้าไม่ว่าใคร ชื่อเด่นชัยประชานุ
โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล เปิดทำการสอนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2468 อายุการก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน 96 ปี เมื่อในอดีตได้อาศัยศาลาวัดเด่นชัยเป็นที่เรียน ต่อมาเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2471 คณะกรรมการท้องถิ่นได้ก่อสร้างอาคารเรียนถาวรขึ้น ณ หมู่ที่ 2 ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ และได้ทำการเปิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2473 ทางราชการได้ขนานนามว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลเด่นชัย 1 ต่อมาในพุทธศักราช 2496 คณะกรรมการครูและราษฎรได้ย้ายมาทำการก่อสร้างใหม่ในที่ดินราชพัสดุกรมธนารักษ์ หมู่ที่ 1 ตำบลเด่นชัย บริเวณหน้าวัดเด่นชัย เป็นอาคารไม้สองชั้น มุงด้วยสังกะสี มี 14 ห้องเรียน และได้เปลี่ยนนามใหม่ว่า โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ปัจจุบัน โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 18 ไร่ 1 งาน 65 ตารางวา มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 530 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 30 คน หัวหน้างานบริหาร 4 ฝ่ายได้แก่ นางวัจนาราชสีห์ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารบุคลากร นางวิไลวรรณเสนาธรรม หัวหน้าฝ่ายงานบริหารวิชาการ นางสาวสมพิษอยู่คง หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงบประมาณ นายสุวรรณเหล่ากาวี หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป บริหารงานโดย นางแสงเดือนคำมา ผู้อำนวยการโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล นายอรรถพงษ์ใจดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ปรัชญาของโรงเรียน มีวินัย มีความกตัญญู รอบรู้วิชา รักสามัคคี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ประธานกรรมการสถานศึกษา นายสมศักดิ์เจริญคำ กรรมการผู้แทนพระภิกษุสงฆ์ พระครูปลัดศิลป์ ฉันทธรรมโม พระกิตติศักดิ์ ฐิตเมโท กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นายสุทธิชัย สกุลรักษ์ นางสุนันทาสิริวาส นายสังคมโปร่งจิต นางรัตติยาขวานเพชร นายสุรินทร์ศรีใหม่ นายมนูญเทียมแสน กรรมการผู้แทนผู้ปกครอง นางสุดารัตน์พลแหลม กรรมการผู้แทนศิษย์เก่า นางพิสมัยปานเทศ กรรมการผู้แทนชุมชน นางสาวหนึ่งฤทัยบุญวงศ์ กรรมการผู้แทนองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น นายนิคมชุ่มใจ กรรมการผู้แทนครู นายภาสพลสุขวาจา กรรมการและเลขานุการ นางแสงเดือนคำมา ประมวลภาพการจัดกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ปีการศึกษา 2563 มีดังนี้ กิจกรรมในโครงการอาหารกลางวันนักเรียน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเทศบาลตำบลเด่นชัย เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่เพียงพอ มีคุณค่าทางโภชนาการ ทำให้ภาวะการเจริญเติบโตเป็นไปตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ We Love English Camp เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษา พัฒนากระบวนการคิด พัฒนาทักษะการสื่อสาร มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสร้างสรรค์และมีความสุข กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม ไตรสิกขา สร้างคนดีศรีประชานุกูล เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เรื่องคุณธรรมจริยธรรม ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปปรับเปลี่ยนใช้ในการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างถูกต้อง กลุ่มโรงเรียนประตูล้านนา อำเภอเด่นชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 จัดโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษานักเรียน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุน การจัดโครงการจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ จำนวน 267,400 บาท โดยมีคุณมยุรีแก้วโมรา เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ มาเป็นประธานในพิธี การประชุมผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียน เพื่อชี้แจง แจ้งข่าวสารงาน และโครงการต่างๆล่วงหน้าในแต่ละเดือนให้ครูทราบ มีความเข้าใจวัตถุประสงค์ไปในทิศทางเดียวกัน ให้ฝ่ายต่างๆ ได้ชี้แจงให้เกิดความชัดเจน แจ้งโครงการ กิจกรรมต่างๆ และประสานงานขอความร่วมมือ เพื่อสร้างความสามัคคีในหน่วยงาน และให้ครูได้มีโอกาสปรึกษาหารือ และเสนอแนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อชี้แจง แจ้งข่าวสารงาน และโครงการต่างๆ ให้คณะกรรมการทราบ ให้เกิดความชัดเจน และปรึกษาหารือข้อราชการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน และเสนอแนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียน การประชุมมูลนิธิโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล เพื่อปรึกษาหารือข้อราชการ ให้การดำเนินงานของมูลนิธิเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล และเสนอแนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณภาพนักเรียน โดยมีผลการประเมินระดับชาติดังนี้ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2562 พบว่า นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีร้อยละของคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 พบว่า นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีร้อยละของคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 พบว่านักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีร้อยละของคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 3 วิชาคือ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล พร้อมที่จะดูแลบุตรหลานของท่าน ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ เป็นคนเก่ง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
เราสามัคคีมั่น เรารวมผูกพันกันให้แน่นเหนียวทั้งพี่ทั้งน้อง เป็นทองแผ่นเดียว ช่วยกันเคี่ยวเข็นให้เด่นชัยเจริญ